สวยนะครับผมแต้มที่5แล้วนะครับ ลุ้นกันต่อครับผม จัดแล้วครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้ มาอีกแต้มแล้วครับ นี่ สวยๆเลยครับผม ขอคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยครับนี่ ปลากดคังนะครับสวยๆครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยครับแต้มสวยๆนะครับ2แต้มแล้วครับผม ได้มาอีกแต้มแล้วครับ สวยๆเลยนะครับผมกับสูตรเหยื่อทำเองนะครับ3แต้มแล้วครับ3แต้มแล้วครับ จัดแล้วครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับไปครับผมวัดครับ โอ้โห บอกแล้วว่าหลุด โอ้โหหลุดเฉยเลย ได้มาอีกแต้มนะครับผมกดคังสวยๆ ไซส์สวยๆเลยนะครับ ผมปลดตัวนี้ก่อนนะครับ แต้มสวยๆเลยครับผมแต้มที่5แล้วนะครับ กับเหยื่อหมักเองนะครับ นี่ เหยื่อหมักเองเลยครับผม ขอคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยครับผมกับแต้มปลาสวยๆนะครับผมแต้มที่5แล้วนะครับ ลุ้นกันต่อครับผม ช่วงดึกๆนะครับตอนนี้เป็นเวลา ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะครับโอ้โห ท้องป่องเลยนะตัวนี้ <laughs> ขอคนละ1ไลค์1แชร์กับไซส์ปลาสวยๆด้วยครับ ลุยกันต่อครับผม